วันนี้พามาดูงานที่ร้านนะครับ เป็นงาน custom ก็เป็นเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะฮะ ก็เป็นงาน restore ท่อ อย่าเรียกว่า restore เลยเรียกว่าทำใหม่แล้วกัน หม้อพักเดิมก็หน้าตาประมาณนี้ ครับหม้อพักเราก็จะเป็นหม้อพัก Stainless นะ ก็คือเดินเหมือนกันแล้วก็ ทำ camber ทำด้านใน ก็คือจะอธิบายให้ฟังว่าเวลาทำงาน custom เนี่ยควรจะทำยังไงบ้างก็คือหนึ่งเหมือนตัดสูตรเลย ก็คือเอารถเข้ามานะครับ แล้วก็มาเหมือนลองตัวเนาะก็คือมาตัดมาดู fitting นะครับ แล้วก็ทำการวัดหม้อพักแล้วก็ดีไซน์หม้อพักไว้ก่อน พอเราทำหม้อพักเสร็จปุ๊บก็มาติดตั้งได้นะครับ ก็จะใช้เวลาที่ไม่ยาวนานนักนะก็ไม่อยากให้ลูกค้าทิ้งรถไว้ที่นี่นานเหมือนกัน ส่วนใหญ่งานเราจะเป็นงานค่อนข้างละเอียดนะครับเราก็จะเก็บงานค่อนข้างใช้เวลานะครับ พวกท่อ Stainless อะไรพวกนี้ เราก็จะเดินแล้วก็ปัดเงาเก็บลบรอยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คนที่เล่นรถเก่าๆนะ แล้วต้องการจะเก็บงานให้มันเนียบๆนะ ก็แนะนำว่าก็มาทำที่นี่เถอะ เพราะว่าเรานี่ก็รู้ใจลูกค้า พอสมควรเนี่ยเป็นเห็นไหม เป็นท่อ header นี่ทั้งเส้น อันนี้เดี๋ยวไปส่งอินเดียนะครับ ลูกค้ามาจากบังกะลอ ก็ขอบคุณนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่คอยติดตามชม คอยติดตามผลงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ ยังไงขอนิดนึงว่าถ้าดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ ให้มันในนี้หน่อยมี engagement หน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปกันเยอะๆนะครับผม ก็อยากจะบอกว่าให้มาทำที่ร้านเม้งเนี่ย เพราะว่าร้านเราอะประสบการณ์ตอนนี้ก็ประมาณ 49 ปีคือทำตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับผมแล้วก็ผมก็จะพยายามดูแลรถเองทุกคัน สำหรับลูกค้าทุกท่านให้ได้นะครับ ยังไงก็มาทำที่นี่นะครับ เพราะว่าร้านเม้งเฮดเดอร์เราดูแลท่อเหมือนพ่อดูแลลูกขอบคุณครับ